ท่านผู้ชมปลาสอนเพิ่นสิพาไปเบิ่งตัวเลขอยู่ต้นไม้นะคะหน้าศาลปู่นะคะ อาศัยดวงปลาสอนเพิ่นดวงดีนะคะ
อันนี้นี่นอนลองยืน
ตาเลี้ยวมาหมดนี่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 เห็นบ่ดำๆนี่
เนาะโอ้
จะเบิ่งรูปบัตรเนาะ
ว่าเจ็ดเอานายดีไว้ย
นะฮะ
เจ็ดแปดละ
นั่น
อีหลี
เห็นตัวใดปะ
เจ็ด
เออมันยังหนึ่งคือเลข
เจ็ดคือเพิ่นเห็นอีหลีละ
แม่นมาตา
แม่นแม่น
มันยังหนึ่งคือเลขเจ็ด
เจ้าจะเขียนมันเด้อ
บ่เขียนสี่
สี่ซี่
เออ
นั่นน่ะ
แม่นบ่เอากับว่าเลี้ยวเบิ่งมันเป็นเจ็ด
นี่ไปจากสี่ลงมาจากสี่
เออเลี้ยวเบิ่ง
เป็นเจ็ด
ใส่ปะ
แปดคือบ่สัตว์
นี่ทั้งสี่อยู่นั่น
แปดบ่ชัดปานใดแต่ว่าสิเป็นแปดอยู่
นี่นี่นี่
อ๋อ นั่นบ่จ้า
เออนี่นี่นี่
ก็เจ้านั่งใต้ธูปอยู่หั่นมาเลี้ยวมาก็เจ้าเห็นแล้วแหม่
ค่ะ
บ่แปดกับสี่ข่อยเบิ่งข้างขางเลขสี่นี่
เป็น78อีหลี
เลี้ยวเบิ่งขางนี่มันเป็นทรงเลขสี่
ใส่จ้า
ตัวนี้
เนี่ยเป็นไปเรื่อยนี่แบบ
ไม้ขีด
มันยังหนึ่งคือสาม
ขีดนี่ขีดยาวลงมา
เห็นสามดิ
เห็นสาม
เจ็ดสี่ข่อยเห็นนะ
มันข้างนึงเป็น78
จ้า
เดี๋ยวมันมีขีดพามาจังสี่นั่นนี่นี่
มันงามบ่พอ
มันมาจังสี่ขีดพาไปจังสี่
เนี่ยเลขตัวเดียวพร้อมกันทั้งสี่หม่อง
ใส่
นี่ข้างหลังเจ้านี่
เดี๋ยวคันสิไล่ไปไกลไกลจังสี่ได้บัดนี้เป็น79
นั่นน่ะ ฟังนั่นกับแม่นตัวเดียวกัน
เอาเบิ่งเบิ่ง
อยู่ในสางอยู่ในวัดก็เป็นตัวเดียวกัน
แต่คันตัดตัวนี้ออกเป็นเลขแปดอยู่ทางเทิงนี่
เบิ่งนี่เป็นเลย
ตัวใดล่ะปะ
ความชัดความ
ตัวนี้เลขแปดขึ้นเห็นอยู่คันตัดตัวนี้ออกนี่
จ้า
ตัดส่วนข้างใต้ออก
กับอันนี้อันเดียวกันเลย
อยู่สร้างที่กันโมโนไปเห็นมื้อนั้น
แต่ข่อยสิเห็นเป็นจังซี่นี่ตัวนี้ลงมานี่มานี่
อันโยกปากสางกับแม่น
ตัวนี้ขีดยาวลงมาพี่นี่
ค่ะ
7974
7974บ่บัดนี้ปะปะเห็นตัวนี้บ่
7974
นี่เดี๋ยวมันยาวลงมาพี่ได้หางนี่ตัวขีดตัวนี้มันมาจังซี่นะนี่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 มานี่ไปนี่นี่ตัวนี้พาลงมานี่มาจังซี่นี่หาง อันนี้เจ็ดนี่ซัดแล้วคันตัดหางตัวนี้ออกก็เป็น79ถ้าตัดมาจังซี่ก็เป็นเลขสี่นี่มันตัวนี้มาจังซี่หนึ่งแจดไปจังซี่เนาะตัวนี้ก็ลงมาจังซี่นะมันหางยาวลงมาเนี่ยเบื้องข้างนี่คือเห็น74แต่คันตัดออกนี่มันเป็น79
อ๋อ
74 79
74 79บ่ปะ
ตาสอนเห็น
ปะสอนเห็น74 79 เนาะ
แต่คันตัดหางตัวนี้ออกเป็นเลขแปดคือเพิ่นเบา
ค่ะ
มันมีหางตัวนี้ไปอีกเรื่อยนี่
ค่ะปลาเห็นต่างเนาะปะ
ต่าง
ปลาเห็นต่างกับหมู่เพิ่น
แต่เจ็ดนี่ย่างได้ซัด
เบิ่งได้74 78
แต่เห็นได้
79
แต่ติด78นี่เห็นว่าซัดเห็นเป็น79 คันอวยมาจังซี่เนาะ มันสิเป็นวงกลมเรียงๆ ขึ้น หางลงมาพี้เด้นี่ นี่ หางลงมาใต้นี่ เลยตีเป็น 9 คันตัดหางใต้ออกมันสิเป็น 4 นี่ 74 79
74 79
79
ต้นไม้มึง
ค่ะ แต่หมู่เพิ่นเห็นเป็น
เป็น 78
ค่ะ
78 38
78 38 เนาะ แต่ป๋าเห็นเป็น 74 79
74 79
จ้ะ
ค่ะ
หางมันตัดลงมา
ป๋าเห็นต่าง
หางยาวลงมาอีกเด้
จ้ะ
มีขันจะมีไปจังซี่ล่ะนี่ 74 79 ป๋าเห็นเลขสามตัวบ่เห็น
จ้ะ
ค่ะ
74 79 นี่ล่ะเนาะ
คันบ่สังเกตบ่เห็นอีหลีเนาะ
ต้องสังเกตติ
สังเกตเบิ่งพิจารณาอีก
ฟันธงบ่ป๋า
จังใดก็ฟันธง 7 วิ่งมาแน่
7 มาแน่
ที่แน่ๆ
เห็นลายมองละ 7 นี่
พอสั่งกับวิ่ง 7 เลยเนาะวิ่ง
วิ่ง 7
7 ก่อน
หลายคนอยู่วิ่ง 7
จ้ะ วิ่ง 7 ก่อน
7 มา วิ่ง 7 ว่าหันซื้อ
74 79 นะคะ
6446 บ่ได้เอา
อยู่ต้นไม้หน้าศาลปู่
มันสินำ
นี่นะคะ อยู่ที่
คักแล้วไป
คักแล้ว
คักแล้วแม่นบ่ป๋า
74 79
74 79
มัน ค่ะ หางมันสอดลง โค้งลงจังซี่อยู่นี่ไง
74 79
เดี๋ยวสิไปลากให้เบิ่งมันนี่
นั่น แล้วสิเอามาโชว์บัดนี้
สิลากให้เบิ่งมันไปจังใดนั่นนะ
ไป ออกไปข้างนอกปะ
มันเบิ่งต่างกันเนาะคนเนาะ สิลากหางให้เบิ่งเห็นมันนี่ นี่ ใส่สีนั่นมาอีกอยู่
อยู่ไสล่ะ อยู่นำเฮฮา
เบิ่งแล้วคันบ่เฮ็ดจังซี่บ่ชัดเด้
ค่ะ
เฮาต้องซ้ำปากกานะ
มันบ่แม่นเมจิกเนาะ
ต้องเฮ็ดซ้ำจังซี่ 7 นี่ชัดอยู่ตัวนี้นานี่
อ๋อ มันเป็นจังซี่ อยู่ต้นหน้าศาลนี่แม่นบ่
อยู่ต้นนี่ละ
อยู่ต้นไม้น้อย
แต่ทรงมันทรงนี้บัดนี้ มันสิมีขีดผ่ามาอีกตัวหนึ่งอยู่นี่
โอ้ ก็สี่แล้วเนาะ
นั่นละ เลยตีสี่ ทรงทั้งเทิงกับทรงอย่างนี้อยู่ นี่ไง เห็นมาจังซี่ ผ่ามาจังซี่ ตัวนี้สอดลงมาจังซี่ได้บัดนี้
อ๋อ
ก็เลยตี 74 79 สิลากเส้นใหญ่ๆ ให้
ค่ะ ค่ะ
ได้ชัดๆ ดิ
ว่าเขียนซื่อๆ เบิ่งแล้ว
ต้องวาดออกพร้อม
ต้องอ่านพร้อมเด้อ อันที่ออกคลิปเนี่ย เขียนปากกาข้องเดียวนี่บ่ชัดบ่เห็นเหลื่อมพร้อม
ค่ะ
เมื่อยเคลียร์เบิ่งแล้ว โอ้ สะดอก แคปหน้าจอเจ้าของแคปบ่เป็นเด้บัดนี้ นี่ล่ะ ออกทำนองนี่ล่ะ
อ๋อ แล้วย่านหมู่เบิ่งว่านี่ย่านเฮ็ดยากคือ ค่ะ เราก็เลยเฮ็ดให้ชัดๆ
ป๋าเราชัดเจนแท้เด้ป๋า
7 นี่ฟันธงหน้านี่ชัด
7 นี่
บ่ได้แปลยาก บ่ได้แปลเลย
แต่ว่า 9 กับ 4 เป็นโตแบบนี้
นี่ล่ะเป็นตัวแบบนี้ที่เห็นเดี๋ยวนี้ หม่องนี้มันสอดยาวออกมาพี้อยู่ นี่หางมันลงเพื่อนนี่ เราเห็น 8 ก็คือโค้งขึ้นหากันหม่องนี้ล่ะ
จ้ะ
แต่อันนี้เห็นบ่โค้งบ่เป็นแปด ให้ดีบ่ดีมันก็สิแปดคือเราเว้าละเอา
เอาจับคู่ปะ
เอาตามที่เราเห็นละ
ค่ะ
กระส่งสิเป็นแปดจอดกันอยู่ดอก
จ้ะ
78 79เอา74ก่อน
78 74 79
79
74
79ละมันยาวลงมาพี่เด้
จ้ะ
ว่าอ่านสู่ฟังบ่ได้เขียนหลายดอกคันเขาเว้าอะ
ค่ะ
ออกสอดออกคลิปอยู่แล้ว78 74 79ฟันธงดอนปู่ตา
พุ่นน่ะ ชัดเจนปานยัง <laughs> ดอนปู่ตาพร้อม
ปู่ให้แล้ว พี่น้อง FC
เห็นอยู่ไสปะ
เห็นอยู่ต้นไม้น้อยต้นหยังนี่ อยู่บ้านปู่นี่ล่ะเห็นอยู่ต้นไม้น้อยอยู่บ้านปู่
ค่ะ
เห็นเป็นสารโตนี่งวดนี้
เอาถ้าฟังเบิ่งมักบ่ในถืกใจบ่เนาะกับที่พี่น้องคิดไว้ ตรงใจก็จังค่อยซื้อเนาะป๋าเนาะ
ครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งปู่ให้มือสุดท้ายอีกเทื่อนึงก่อนถ้าฟังอีก
อันนี้เฮาก็ไป
อันนี้เป็นแนวทางก่อน
แนวทางก่อนเพื่อเป็นเลขที่
เพราะว่าแนวทางก่อน
ค่ะ
หาเพื่อตรงใจ
ค่ะ
บ่นั่นได้สมุดนี่คันหมดนี่ก็ไปซื้อเลยพกตลอดไว้ถ้าจดเลขใกล้สิหมดแล้วเล่มนี้
ต้องจด
โอ้ย
ไปเมืองใดก็จดจด
อันนี้เฮามากับไฟนี่เนาะ
นี่
เดี๋ยวสิซื้อเมจิกนี่ไว้อยู่ มันจังซัดบัด
นี่ล่ะแฟนพันธุ์แท้
ปากกาเขียนมันบ่อยาก
ป๋าสอนนะคะ
กระเป๋าพร้อมโทรศัพท์สามเครื่องอยู่นี่ก็สิเดียวกระเป๋า
เอาอีกว่าสมมุตินะตาเต็มก็จะเต็มไปสมมุติ
ใกล้สิเต็มแล้วเปลี่ยนเหลี่ยมใหม่แล้ว
ค่ะ แนวทางป๋าสอนให้มานะคะ
เขานี่ปั๊บรถ
78 74 79ฟันธงบ่อยู่
ฟันธงอยู่ดอน
อยู่บ้านปู่แม่นบ่
บ้านปู่นี่
อยู่หน้า
สำหรับวันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
นะคะ วันที่ 21แล้วป๋า
วันเสาร์ที่ 21 เห็นเป็นตัวนี้
อยู่ในนี่เลขสามปอง
เรียกหยังล่ะพ่อ
ตัวเนี้ยในปากพ่อนี่
ฮะ
ในรถปากพ่อ
สำหรับวันที่
อิหยังล่ะ
21 ดอนปู่ตาวันนี้เห็นตัวนี้
พศไฟเห็นแล้ว
เจ้
นั่นน่ะเห็นเบิ่งพศเห็นบ่
อ๋อจับได้บ่ปะ
แล้วน่ะจำได้
เอาปะตา
พศพศปากห่อไป
ตัวใดล่ะปะตา
นี่ท้ายไปรถนี่เอา
โอ้ยคือบ่เห็นหงแท้เนาะเดี๋ยวมันมั่ว
มันสิเห็นแล้วแม่ ต้นปราบฮ้อเนาะตัวนั่นเด้ยังอยู่เห็น
เหรียญสมัยรัชกาลที่ใดนี่จ้ะ
ให้ที่หาตัวปราบฮ้อเด้
รัชกาลที่ 5 เนาะ อ๋อ
เดี๋ยวสิเบิ่งพริกข้าง
เอาเบิ่งด้านนี้
พุ่นน่ะ
ด้านนี้เป็นสยามมิ้นท์หรือสยามรัฐปะ อันตา
อิหยังกันล่ะ สยามรัฐต้น
สยามรัฐ
ของ ร.5
เงินสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ เป็นเงินเก่า
ของหล่อนปราบฮ้อ
โอ้ คุณตาเพิ่นมีของเก่า
แล้วก็ได้อยู่นี่ละ มีผู้มาให้มื้อนี้เด้ บ่
เต้
กองไกลเด้
อ๋อ เพิ่นเอามาฝากบ่
เบิ่งตัวเลขกันนะ นั่นเบิ่งตัวเลข เออ บ่ได้ฝากแล้ว มาฮอดพ่อใหญ่ พ่อใหญ่หาข้อหุ่นตัว
123 บ่
1239 12 หยัง 47 1249
อ๋อ
หลายหลาย
1249 1239 เนาะ ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งหยังก็ 1239 1247 1249
จ้ะ
เก้าสองปอง
เอา
เอา บ่แม่น เออ แม่นแหละ แต่มันเป็นสี่ อันหนึ่งเป็นสามเนาะ เอา ถ่ายเบิ่ง
คุณเด้อคุณตา
นี่ล่ะมองไอ้
ตาคุณตาคือได้ของดีแท้ เอาไปเฮ็ดเอาเลขเอาไว้
บ่ได้เฮ็ดเอายากสิ สามปองนี่
เอาอยู่นี่บ่
เออ เลขเบิ่งเอารถนี่
<laughs>